สวัสดีค่ะ ชื่อกิ่งนะคะเพิ่งหัดรีวิวค่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็จะมาแบบลองเปลี่ยนสีผมแต่เป็นแบบครีมโฟมดูนะคะ จะเป็น Lolane Z-Cool Foam นะจะหน้าตาเป็นแบบแบบนี้ค่ะก็แบบสีออกฟ้าๆขาวๆนี่แต่จะลองเปลี่ยนดูเป็นแบบโทนสีแดงๆอะไรเงี้ยบอลประกายม่วงเหลือบเหลือบแดงนะคะ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องดูว่าว่ามันแบบมีอะไรบ้างเนาะนี่มันก็แบบมีถุงมือ เราต้องใช้อยู่แล้วแหละ แล้วก็มีคู่มือเนาะ ดีละเราจะได้มาลองทำดู แล้วก็มีตัวผสมนะคะ แล้วก็ตัวหัวปั๊มที่เราจะมาเปลี่ยน ก็มีแบบเป็นสี นี่เป็นปั๊มนี่ นี่ แล้วก็มีตัวบำรุงให้ด้วยเป็น Intense Care นี่
고양이보다 더 귀엽
เดี๋ยวนะเราก็จะผสมสี
우유보다 더 참 고 소 해
นี่ แบบนี้ กดดู
커피보다 향기로워 나는 네가 참 좋아.
แต่ผมเขาสั้นอ่ะน่าจะโอเคนะน่าจะแบบ
카페 라테 보다 더 달 콤해 모카보 다 더 향 긋해 네 눈빛은 마시 멜 로보 다 더 부드러워.
กล่องนึงก็น่าจะได้ ดูนะมันจะเป็นสี
어쩌지 나는 몰 라 내 맘을 나도 놀 라 가슴이 두 근 두 근 멈출 생 각을 몰 라.
นี่นะคะ ถ้าเราผสมแล้วเราก็เขาเรียกว่าแบบแกว่งขวดอะไรเงี้ยให้แบบ ซ้ายทีขวาทีอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ให้เขย่านะ ให้ดูแบบเออให้มันเข้ากันอะไรเงี้ย โอเคน่าจะได้แหละ ถือโอเคเลยนะเพราะว่า ก็ใส่ถุงมือด้วย
Darling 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 oh honey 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 나
นี่ใส่ถุงมือเสร็จแล้ว
너에게 반해버 렸어
ก็ใส่ผ้าขนหนู
내 심장은 어쩌란 거 니
ใส่ตัวเสร็จแล้วนะคะก็แบ่งผม
콩닥콩닥 떨려 널 볼 때마다 살랑살랑 봄 바람 같 고
กิ่งก็จะแบ่งเป็นสองชั้นนะแบบว่าเราสามารถทำได้สะดวกอะไรเงี้ยประมาณนี้
말랑말 랑 넌 젤 리 같 아 반짝반짝 빛이 나 는 보 석 보다 넌 빛나
แต่เราชอบแบบกลิ่นมากเลยอ่ะคือมันหอมอ่ะ คือ มันเหมือนผลไม้อะไรสักอย่างเนี่ย
에 스프레소보다 강렬해 초코보다
คือแบบ ทีละข้างแล้วกันเนาะ แต่เราเราต้องแบบเออทำให้มันชุ่มๆอ่ะตอนนี้เหมือนแบบสระผมมากกว่ามันรู้สึกแบบเออไม่เหมือนย้อมสีผมเลยอ่ะคือมันหอมอ่ะเออ
시작인가 어머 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 나 어쩜 어쩜 어쩜
ก็เป็นรอบสุดท้ายนะคะอันนี้ชั้น
귀여운 거니
ชั้น ที่เกี่ยวที่
손 닿을 때마다
แต่เราผมมันหนามากอะเราก็อยากแบบให้มันชุ่มๆเดี๋ยวเราก็เราจะไปล้างผมแล้ว
어머 어머 나 어쩜
โอเคเราไปสระผมมาแล้วเราสระผมด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ตามด้วยเคราตินนะแต่เราไม่ได้แบบใช้แชมพูเพราะว่าเราแบบกลัวแบบสีมันจะหลุดง่ายอะไรเงี้ยเออคือได้สีเหมือนไปมากเลยดูนะเดี๋ยวดูนะเออเออได้สีตามที่ต้องการอะไรเงี้ย เออ คือแบบปกติถ้าแบบไปร้านใช่ปะก็ประมาณพันกว่าบาทอะไรอย่างงี้แต่แบบเราซื้อเองสองร้อยกว่าบาทกล่องเดียวไม่ใช้เวลานานด้วยไม่แพ้ไม่แสบไม่คันเออคือแบบกล่องนี้ชอบมากเลยอะโอเควันนี้เราก็รีวิวแค่นี้นะเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันบ๊ายบายค่ะ